ถามถึงน้องมารินหน่อยเป็นยังไงบ้างตอนนี้กี่เดือนแล้วคะ
ค่ะ
ตอนนี้หนึ่งหนึ่งปีหนึ่งหนึ่งปีหนึ่งเดือนค่ะ
อ๋อ
อ่ายังเห่ออยู่ไหมตอนนี้
เห่อตลอดเวลา
เออ
แบบก่อนหน้าที่จะมีลูกใช่ไหมคะเราก็จะแบบได้ยินคนบอกว่าเวลามีลูกจะหลงลูกมาก
อืม
เราก็ฟังแล้วเราก็หรอแต่พอแบบมีหลงจริงๆด้วย
หลงจริง มันหลงขนาดหลงขนาดไหนมิวคะหมายความว่าแบบห่างเขาไม่ได้หรอ
หลงทุกทาง หลง
เราทำทำอะไรก็น่ารักไปหมด
ทำอะไรก็น่ารักไปหมดแค่แบบเขาลืมตามมามองเราก็น่ารักแล้วอะหรือแบบบางทีเดินเดินเดินหกล้มก็น่ารัก
เออ <laughs>
คือน่ารักไปหมดเลยอะกินข้าวหรืออะไรเงี้ยน่ารักแบบกลายเป็นแบบติดลูกไปโดยไม่น่าเชื่อเลยว่าแบบจะเป็นแบบได้
เออ อย่างเวลาเวลาออกมาทำงานอย่างเงี้ยแล้วต้องห่างลูกอย่างเงี้ยมันจะต้องแบบนานนะกว่าจะแบบว่าแม่จะไปแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โหถ้าเกิดว่าถ้าเกิดตอนออกจากบ้านนะคะแล้วลูกตื่นอยู่อะล่ำลากันนานมาก
เออ
แล้วตอนนี้เขาเริ่มรู้เรื่องแล้วใช่ไหมคะเขาก็อยากจะออก มากับเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางทีก็ต้องแบบอาพาเดินออกไปส่งข้างหน้าแล้วก็แบบพากลับเข้าไปบ้านอะไรแบบเนี้ย
อ่าเออ เออ
แล้วอย่างที่ตอนไปเสียงเรียกที่ไปสามสี่วันนั้นไม่ได้อยู่ด้วยกันเลยวิดีโอคอลตลอดเวลา
ใช่ วิดีโอคอลตลอดค่ะก็ไปฝาก พามารินไปฝากบ้านคุณตาคุณยายค่ะคือพ่อแม่ของมิวก็บ้านนั้นก็คือจะมีความสุขไปเลยจนแบบว่าเราไปเที่ยวกลับมาเขาก็แบบ
เออ เออ
ไม่อยากคืน
ยังไม่อยากคืน
เออ
ใช่ไม่อยากคืน
พี่มิวห่างห่างลูกสุดกี่วันคะนานสุด
อันนี้เลย
สามคืนนะคะสองสามคืนใช่ก็ดูกล้องวงจรปิดตลอดค่ะ
อันนี้ โห อยู่ในสายตาตลอดเวลา
ก็จะน่ารักมาแล้วก็เวลาไปอยู่กับบ้านคุณตาคุณยายใช่ไหมคะก็เขาก็จะถ่ายวิดีโอมาแบบอัปเดตตลอดเวลา
ตอนนี้มือถือเต็มเต็มหรือยังคะ
รูปแบบเป็นแสนรูป <laughs> เยอะมากเราไม่กล้าลบด้วย
เออ
คือเรารู้สึกว่าทุกรูปเขาแบบน่ารักไปหมดเลยบางทีรูปหลับตาแบบอะไรเงี้ยก็ยังน่ารักก็
เออ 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 เออ
คือเรียกว่าแบบถ่ายจากมือถือถ่ายได้ตลอดเวลาทุก
ไม่กล้าลบ
moment ของ
ใช่ใช่ใช่ถ่ายเยอะมากเลยค่ะถ่ายตลอดเวลาเลยค่ะ
เขาสู้กล้องไหมคะพี่มิว
สู้อยู่นะคือ
เล่นกล้องเก่งไหม
เรารู้สึกว่าเขาก็เล่นกล้องอยู่นะอาจจะด้วยความที่แบบว่าเวลาเราถ่ายเราแบบจะแบบเซลฟี่อะไรเงี้ยเขาได้เห็นหน้าตัวเขาก็จะแบบมอง
เออมิวเห็นตั้ง
แล้วตอนนี้แบบเขาเขาวิ่งเก่งไหมต้องวิ่งไล่จับมันขนาดไหนตอนนี้
อะไรนะคะ
ต้องวิ่งไล่จับเขาขนาดไหนตอนเนี้ย
โห ตอนนี้เดินเก่งมากๆเลยค่ะ
อืม
ตอนนี้ก็คือแบบว่าต้องตามตามประกบเลยอ่ะเพราะว่าแบบกำลังซนแล้วก็กำลังเดินเก่งคิดว่าตัวเองแบบคิดว่าตัวเองเดินเก่งแล้วอะไรเงี้ยแล้วบางทีก็จะแบบปีนโซฟาอะไรเงี้ยตอนนี้ต้องแบบตามประกบตลอดเวลาห้ามคลาดสายตาเลยอ่ะ
อ่า แสดง แสดงว่า happy ขนาดนี้ก็คือคนที่สองก็คืออีกไม่นานนะเนาะ
ก็เดี๋ยวต้องมาค่ะแต่ว่าไม่รู้เมื่อไหร่
เออต้องมา
อุ้ยอุ้ย
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวกำลังกำลังแบบ
อ่ะ
คุยกับพี่เซนอยู่ค่ะว่าจะแบบเว้นกันกี่ปีดีถึงจะแบบเหมาะสมอะไรเงี้ย
เออ
แต่เห็นล่าสุดเหมือนแซวลูกตัวเองว่าผมน้องยังไม่มา
ใช่
ยังไงเอ่ย
เหมือนแม่ผมผมน้องมาช้า
อ่า
แล้วก็คุณแม่มิวก็บอกว่ามิวก็มาช้าเหมือนกัน
เออ
มิวตอนแบบตอนเกิดมาก็คือหัวล้านเอา
เออ
แล้วผมขึ้นช้าด้วยค่ะแล้วก็ แล้วก็คุยกับหลายๆคนก็บอกว่าขึ้นช้าเหมือนกัน แต่ว่าเดี๋ยวมามาแบบมาแน่นเลยอะไรเงี้ยเราว่าอ่ะ
อ่า
เราได้ใช้แบบว่าสมุนไพรไหมคะสมุนไพร
รอดู
ช่วย
แบบบอกอัดคัดอะไรอย่างเงี้ย
เคยเคยอยู่พักหนึ่งค่ะ แล้วก็ไม่ได้ใช้แล้ว เพราะว่าทุกคนก็บอกว่าเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาไม่ต้องไปทำอะไรมาเดี๋ยวมันมาเองอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็คุณหมอก็บอกว่าเดี๋ยวมาเอง
แต่เราก็ไม่ได้
ไม่ต้องไปห่วง
เราก็ไม่ได้ลอยใช่ไหมว่าผมลูกเรามาช้าอะไรอย่างเงี้ย
ไม่น้อยนะแต่ว่า เราก็รอเหมือนกันว่าเมื่อไหร่จะมาสักที
เออ
แรกๆเราก็ว่าเออมันก็ดีนะแบบพอเป็นแบบเป็น baby แล้วยังไม่มีผมมันก็ดูแบบเป็น baby ดีน่ารักดีอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเนี้ยขวบนึงแล้วผมยังไม่มาเลยนะลูก
น่ารักดี มี
ตอนนี้ซื้อที่คาดผมซื้อกิฟอะไรรอหรือ
ซื้อรอแล้ว
รอแล้ว
กิฟเนี่ยซื้อรอแล้วยังไม่แบบยังไม่ได้ใช้เลย
ยังไม่ได้ใช้ ทีเนี้ยมันยังมีคนที่ทักผิดว่าเป็นเด็กผู้ชายไหมอ่ะมันมีคนที่ทักว่าเป็นเด็กผู้ชายไหมเพราะแบบ
อะไรนะคะ ก็มีบ้างค่ะบางทีแบบคนก็มาถามว่าผู้ชายหรือผู้หญิงนะคะอะไรอย่างเงี้ย
ลูกผู้หญิงค่ะ
ใช่แล้วเราก็ติดโบแล้วนะเขาก็ยังถามอยู่
อ่า
เอ้า
โอเค
อ่ะอย่างคนที่สองว่าจะต้องเป็นเป็นภายในปีหน้าไหมหรือยังไงต้องดูแบบดูก็เรียกว่า
เออ
อืม
ดูดูลัคนาราศีอะไรอย่างงี้ไหม
ก็คิดว่าอาจจะดูนะคะ เพื่อแบบเพื่อความสบายใจอะไรอย่างเงี้ยดูว่าแบบควรจะมีปีไหนดีที่จะแบบเหมาะสมกับครอบครัวเราอะไรแบบเนี้ย
อืมแสดงว่าก็ดู
อยากได้ผู้หญิงเหมือนผู้ชาย
ดูทุกมิติเลยถูกไหมคะนอกจากทางดูทุกมิติเลยทางการแพทย์การทำงานเราแล้วก็ดวงด้วย
อะไรนะคะ ใช่ก็ก็ดูแบบ คือเป็นพื้นฐานเอาไว้แล้วเราก็ดูตามตามเอ่อความพร้อมของเราอีกทีอะไรเงี้ยค่ะ
เออ
แต่ต้องเป็นผู้หญิงอีกคนหนึ่งไหมหรือว่าอยากจะได้ผู้ชาย
มิวจ๋าด้วยความ
มิวอะพอมิวมีลูกสาวแล้วมิวติดใจลูกสาวมากเลยเพราะฉะนั้นแล้วอีกคนนึงแบบไม่ติดเลยแบบ
เออ
ชายก็ได้หญิงก็ได้อะไรเงี้ยค่ะ
ได้หมด
มิวจ๋าด้วยความที่เป็นคนบันเทิงชาวชาวเน็ตช่วยเลี้ยงลูกบ้างไหม
ก็
ตอนเด็กไม่เคยเลี้ยงลูก
น่าจะมีแบบแนะนำอะไรเงี้ยบ้างมากกว่าค่ะเราไม่ได้แบบว่า มาแบบ มาช่วยเลี้ยงขนาดนั้นแต่อาจจะแบบมีแนะนำว่าลองทำแบบนี้ดูไหมแบบนี้ดูไหมอะไรเงี้ย
มีแนะนำแบบเออใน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 มุมมองที่แบบ
แต่ไม่
จะมาแล้ว
เออรู้สึกว่าเราไม่ค่อยโอเค
ก็ไม่นะปกติแล้วเราอ่านแล้วเราก็เออบางทีเราก็ได้เอามาปรับใช้แบบมันก็ work เหมือนกัน
ตอนตอน
ก็ก็ก็
มิวมิ
วันเกิด
ดีนะคะ
ววันวันเกิดน้องหนึ่งหนึ่งขวบมีอะไรพิเศษไหมคะปี
ตอนวันเกิดหนึ่ง น้องหนึ่งขวบ
มีปลาหมึกไง
นี้
มีปลาหมึกไง
อะไรนะ
ปลาหมึก
เออ
มีอะไรพิเศษไหมหรอ ก็จัดงานวันเกิดให้เขาพร้อมกับมิวเลยค่ะ
อ่
อ่
เพราะ
า
า
ว่าอยู่เดือนกันยายนเหมือนกัน แล้วก็ปกติเขาไม่จัดวันเกิดเลยมิวอะ เพราะว่ารู้สึกแบบเขินที่ตัวเองต้องเป็นแบบเป็น
เจ้าภาพ
เป็นเจ้าภาพเขาเรียกว่าเจ้างานใช่ปะเจ้างาน
เออ เออ
ใช่แล้วว่าปีนี้ก็เหมือนแบบขวบหนึ่งแล้วก็คงจัดให้เขาหน่อยแล้วกัน ก็คงแบบจัดแค่ขวบหนึ่งนั่นแหละ
มี
เออ
หลังจากนั้นก็คงไม่ได้จัดอะไรขนาดนี้ละ
มีของขวัญใหญ่ๆอะไรให้เขาไหมคะ
ของขวัญเหรอไม่มีค่ะ
ปู่ย่าเปย์หนักไหมคะ
อะไรนะคะ
ปู่ย่าตายายเปย์หนักไหมคะ
ปู่ย่าตายายเปทองเปเงินให้ยังไง
ก็ก็มีบ้างมีให้แบบของขวัญแบบเหมือนเขาเรียกว่ารับรับขวัญ
รับขวัญ
รับขวัญหลาน
อะไรแบบนี้ค่ะใช่
โอเคขอบคุณค่ะค่ะอินเสิร์ตจ้า